ก็ไปต่อเลยสำหรับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับเนาะ ก็อย่างที่บอก1 กุมภาเลขที่ออกคือ 70051 นะครับซึ่งถามว่าเลขเข้าไหมเข้าแต่ไม่ได้เงินนะครับ แทนที่มันจะเป็น 007 หรือว่า770 อะไรเงี้ยถ้าแค่ 70 อยู่หลังเนี่ยเราจะได้ตังค์แต่เนี่ยมันดันไปข้างหน้าก็ทำให้เราน่ะ ไม่ได้เงินในพี่น้อง แต่อย่างที่บอกเลขวิ่งเราก็ถือว่าไปต่อแล้ว5งวดต่อไปก็คือ6นะครับ7มันมาถ้าใครไปสายวิ่งเนี่ยโอกาสพลาดเนี่ย มันก็มีแหละแต่ว่ามันก็เข้าเยอะกว่านะครับเนาะเข้าเยอะกว่าอย่างที่ทราบกันดีเลย ผมเชื่อว่าคืนนี้หลายคนนอนไม่หลับ นอนบ่หลับแม็กผมนี่ละบักแรกเลยพอเลขออกผมร้องคำแรกเลยผมบ่เคยบอกตัวหนาผู้ผมก็บอกผมห้องว่าโคตรแม่มึงเอ้ยผมว่าพี่น้องผมเชื่อว่าหลายคนนั่งเบิงไล่สุดเลขออกนี่บางคนนี่สิบอกคำนี้เลย หมาจุดๆแม่มึงเอ้ยมันมีแท้ครับพี่น้องที่เป็น FC ผมเนี่ยเขาจะเสียดายเหมือนเพราะว่าหลายคนจะบอกว่าเป็นหยังคือบ่ออก007ใช่ไหม เสียดายไหมเนี่ยเขาเรียกว่าถือเลขแต่บ่ได้เงินถามว่าถูกไหมเราซื้อ70ไงถูกครับแต่ไม่ได้ตังค์เพราะว่ามันเป็น700ถ้าเป็น007เราได้ตังค์ เสียดายอยู่พี่น้องผมก็เสียดาย070ก็ได้เสียดายนอนบ่หลับนะครับ FC เพิ่นก็มาไหว้ปูมาอย่างคือเก่าครับ แล้วเราจะไปต่องวดหน้า นะครับสำหรับคนที่เชื่อใจเชื่อมั่นเนี่ยก็ตามต่อถ้าใครคิดว่าเฮ้ยอาจารย์นอตตี้มันไม่แม่นเลยไม่ใกล้เลยไม่เห็นจะเข้าเลย ถ้าเล่นแล้วจะมาด่าผมหนีไปครับไม่ต้องตามนะครับเนาะผมขอให้คนที่อยู่แค่คนที่รักและศรัทธาผมไปขอปู่ ตอนนั้นผมบอกว่า5มันไปล่างแล้วปู่งั้นเหลือ7กับ0ใช่ไหมผมบอกว่าให้มา70เนี่ยผมไปกระซิบใส่หูเราไม่ลีครับ70แต่มันเป็น700บ้านแม่ผมห้อง70ผมก็นึกว่าเลขผมเข่า ที่แถบเป็นห้องเสียดาย ผมก็เสียดายมื้อนี้ กลับไปเฮี้ยนนี่ก็สินอนหลับบ่หลับนอนบ่หลับดอกบ่นอนเลยมื้อนี้เสียดายครับถือเลขแต่บ่ได้เงินลอตเตอรี่อย่างที่เห็นเนี่ยมีแต่70เห็นไหมผมชอบมาก ผมชอบ70ที่สุดผมก็ยังบอกอยู่ว่าชอบ70ที่สุดชอบ70ที่สุด ก็อันนี้กล้องมันเห็นหน้าไอ้บ่นี่กล้องไง งวดต่อไป นะครับเนาะ
กดต่อไปนะครับ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้ามีเพจหรืออะไรที่น่าอาจารย์นอตตี้แอดไปคุยด้วยปลอมครับอย่าไปเชื่อนะครับโปรดระวังมิจฉาชีพ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี8ซื้อยังก็ได้ขอให้มี8เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับพี่น้อง อ่ะมี8อะไรบ้างปากกากระดาษขึ้นมาจดครับ
เตรียมจด
87 82 27แล้วก็85ครับ ฟังอีกครั้ง16กุมภาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8 87 82 27แล้วก็85ครับ87 82 27แล้วก็85นะครับ3ตัวมี8 2 7เอ้ย872แล้วก็875 872กับ875พี่น้องเม็ดเดียว8เม็ดเดียว8778ได้อยู่ดอก เม็ดเดียว8778ส่วนตัวที่ตัดออกผมขออนุญาตผมเสียดายผมพูดไว้เผื่อทุกคนชอบผมตัด81ออกตัวเดียวที่เหลือวันนี้ เพื่อผู้ใดมักเพราะว่าคานเอาเข้าไปมันกี่หลายคู่ ถ้าตามสูตรเลยก็คือ87แต่ว่าถ้าเอาตำแหน่งเดิม ที่ผมให้70ใช่ไหมตำแหน่งนั้นมันคือ88ไงมันคือเลขเบิ้ล ห่วยอย่าว่าออก88หรอกผมก็ตัดออกแค่88นะตำแหน่งเดิมที่ตัวเดียวกันกับ70ก็คือ88ตำแหน่งนั้นนะครับแต่ว่า4คู่ของเราก็คือ87 82 27แล้วก็85มีเพียงเท่านี้เม็ดเดียว8778ถามว่าผมชอบตัวไหนที่สุด งวดนี้ผมยังไม่เห็นที่สุดของผมเดี๋ยวที่สุดของผมจะมาเดี๋ยวผมรอผมฝันก่อนเห็นไหมฝันผมก็ฝันดี เฮ้ยผมฝันผมเล่าให้ฟังที่ผมว่าฝันเห็นงูน้อย2ตัวนั่นแหละแม้700นี่ดีวะได้ตัวนึง ก็ เดี๋ยวผมรอผมฝันรอเลขทูบก่อนเห็นไหมทูบผมไหว้อะไรนะวันตรุษจีนน่ะ ไหว้ศาลตายายที่บ้านผมก็จุดได้570เนี่ยผมก็เลยมั่นใจ ว่าเลข70เนี่ยแล้วก็เลขเรือสหรัฐก็มาตรงกันอีกอะ ผมก็บอกอยู่นะว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7เม็ดเดียว7007ของเราถ้า5มันไม่ไปล่างเนี่ยเนาะถ้า5มันขึ้นมาบนมันจะเป็น570แล้วเนาะโอ้เสียดาย ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับหลายคนก็จะมาคอมเมนต์ด่าเมื่อกี้ก็มีคอมเมนต์ด่าผมพูดตรงๆมาด่าว่าผมเป็นบ้า ถ้าพี่ไม่ชอบผมพี่อย่าดูครับคนที่ไม่ชอบแล้วดูนั่นแหละเป็นบ้านะ <laughs> แม่นบ่ล่ะขันเข้ามาเข้ามาอย่าเบิ่งตัวพี่น้อง โปรดใช้สติวิจารณญาณเงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน ท่านไม่ซื้อท่านไม่เสียตังค์ ผมไม่ได้ไปบังคับหรือว่าผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกเพราะว่ามันเป็นแนวทางถ้าผมรู้ว่ามันจะออกผมไม่ต้องลุ้นครับผมซื้อเองรวยแล้วป่านนี้นะครับเนาะ ก็ เอาไปคิดวิเคราะห์ใครอยากตามต่อใครเชื่อว่าเชื่อมั่นศรัทธาในองค์ปู่ก็ตามต่อครับใครไม่เชื่อก็ผ่านไปก็ให้พิเคราะห์เอาเหมือนงวดนี้ผมให้อะไรก็ดูเอาว่าผมพูดไปน่ะ ผมให้70ผมว่าเลขมันได้เห็น7แล้วมันเข้าไหมเขาเรียกว่าถึกแต่บ่ได้เงินไหมพี่น้องสิว่าเขามันก็เป็นไปว่าอะไรแต่ว่ามันถึกอยู่แต่ว่าบ่ได้เงินนั่นแหละ กะวิเคราะห์พิจารณาส่วน8เนี่ยถามว่าเด่นไหมถือว่าเด่น 8ถือว่าเด่นตามสูตรเลยก็คือ87คือเม็ดเดียวผมเอาขึ้นหน้าเลย แล้วก็ ตำแหน่ง82เนี่ย ผมว่าก็ถือว่าเด่นแล้ว3ตัวที่มันเด่นๆก็คงเป็น827กับ875เด่นมากนะครับฝากไว้ ไปหาลอตเตอรี่นะครับเนาะก็มีสติทุกการเล่นนะครับเนาะ ศรัทธาเมื่อมีศรัทธาแล้วเราจะได้ถามว่างวดนี้เสียดายไหมมึงหนาครับเสียดายครับเสียดายอย่างที่บอกมาวันนี้ผมมั่นใจมากว่าเลขผมจะมา70ผมมั่นใจมากมันกับไม่หรือผมไปบอกกูว่าขอ70เนอะเราให้อีหลีครับพี่น้องทั้ง2ตัวเลย70แต่เราเอาไปอยู่หนาเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์นี่ ช่วงนั้นก็เกิดเหตุการณ์นี่ที่เขาถือบ่ได้เงิน
ผิดตำแหน่ง แม่น
ที่ออกยังกว่า544หรือเปล่าเหตุการณ์เดียวกันเลยจำได้บ่ ที่มันไปอยู่ข้างหน้าบ่ได้เงินก็บ่เป็นหยังให้พี่น้องพิจารณาเอาว่าสมควรจะตามต่อไหมก็แค่นั้นแหละครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปแค่นั้นแต่ก็งวดหน้า
ตำแหน่งเลข
ผม ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่นะเพราะว่าอะไรเลข7เลข5เลข0ผมมาหมดหลายคนก็จะเข้ามาด่าผมนะครับอันจีด้ากันหนีไปได้พี่น้อง ถ้าฉลาดเราจะไม่มาดูผมเลยถ้าไม่ชอบผมแต่ถ้าไม่ฉลาดแปลว่ามาเม้นอยู่นั่นแหละ หล่อด่าเขาตัวนี้คอยก็เสียดายครับก็ ผมว่านะลอตเตอรี่ที่ผมจะหาเลย ผมจะหา87กับ82เยอะที่สุดงวดนี้ กะงวดนี้ก็จะบ่ถือหรอกรางวัลที่หนึ่งมันออก00แม้ข้างล่างนะ700 51ก็เพิ่งออก เป็น57ก็ได้ใช่ไหมล่ะข้างบนเป็น007ก็จบแล้ว ก็เสียดายนอนไม่หลับก็ฝากไว้ครับใครคิดจะตามต่อก็ตามนะครับเนาะเป็นแนวทางก็ถ้าไม่คำนวณพลาดเนี่ยเลขวิ่งงวดนี้จะเข้าเป็นงวดที่6นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจผมเชื่อว่าหลายคนก็ให้กำลังใจผมเรามีแต่เฉียดครับงวดนี้เราไม่เฉียดหรอกมันเข้าแต่ไม่ได้ตังค์ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาหาคำพูดไหนที่มันรุนแรงไม่เหมาะสมยังไงก็อย่าถือสาอาจารย์เลยเด้อผมพูดไปก็ผมก็พูดไปด้วย ตรงๆกันเองนะครับแล้วของเราอย่างที่บอกครับเรียกเข้าแล้วเราไม่มีกักเราปล่อยเลยนะครับเนาะเราจริงใจที่สุดแล้ว ให้เป็นแนวทางนะพี่น้องงวดนี้ผู้ใดกดแชร์ก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง7เฮ้ย8 7 เฮ้
เฮ
ห้องแง้งมาได้
้